เก็บหนึ่งครับปลาสร้อยนะครับ อ๋อแกงโฮนะครับ 4-2ครับผมขอบคุณครับคันไปแล้ว ถึงคันแล้วครับ โอ้
20 บาท
ครับ นี่ครับนี่ฮะนี่ฮะ
พอครับพอวันนี้
เตรียมของ ลุย เนี่ยวันนี้เตรียมตัวไปแล้ว กำลังจะไปกันแล้วนะครับวันนี้
แค่ข้าวที่ไหนมา
นี่นะครับเตรียมตัวไปแล้วเดี๋ยวเราลุยกันครับผมวันนี้เราก็ มาซื้อกับข้าวก่อนนะครับนี่กับข้าวที่กาดสนามบินนะครับ นี่พี่หมอกำลัง ครับผม โอ้กับข้าววันนี้เป็นไก่นะครับ มีข้าว
มัดถุงแล้วก็เอาไปใส่ข้างนอก
ครับ นี่ครับเสบียงของเรา
เรื่องอย่าง
Let's go
เนี่ยหน้าหม้อ
ตกที่ลองเลย
แวะซื้อน้ำแข็งครับ ปล่อยน้ำ โอ้เลย
แล้วก็เยอะด้วยโซนนั้นด้วยโซนบ่อนั้นด้วยอ่ะ โซนบ่อวิเชียรเนี่ยมันขึ้นโซนพุ่นโซนบ่อฮอตอย่างไร
มีที่ลกครับขวาโดนขอดาม ห่างม่วงไหนดี มา
นี่อะไรครับโป้งมันนี่ครับ
ได้หนอเอาละเดี๋ยวถ้าเปิดมาดาผม
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
โทษลูกพี่ เดี๋ยวเก็บตังค์แล้วแหละเดี๋ยวผมจอนี่หน่อยเดี๋ยวไปเอาปีจอหน้ารถกันนี่เลย
นี่ไงตรงโคนี่เลย เอามาอันนี้นั่ง ที่บ้านพวกอ่ะ
มูนี่กับ
ที่
จอมหลิวครับซีกัน
นี่ ตีกัน
อ๋อ
สี่คนค่ะ
เนี่ยจำหน้ารถได้บ่
คนละหลังล่ะ
คนละค่ะ
คนละหลังนะครับ
จอมจิหลิวเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวก็ปิ้งแล้วครับ
จำเด็ดเดียว
ว่าเป็นไร
เอามาสิ
เดี๋ยวดูกัน
ตัวใดอ่ะตัวใด
ได้ครับ
กะสีหลังกะ40 นะ 40
โอ้ยมันถูกแล้วถูกแล้ว
ไปแล้วครับ
เอาไปอ่ะ
บรรยากาศ ที่อำเภอลองนะโอ้โหสวยงามนะครับ อ่าง แจ๊บแจม
นี่ก็ได้กันมันไปคอมันนี่มันอยู่บนเนี่ย
ดูนะตกกันนะครับบรรยากาศในอ่างโอ้โหเป็นแพแบบนี้นะครับ โอ้ทำโป๊ะกันแบบนี้เลย โอ้ข้างในมัน ลอยโฟมเต็มเลยนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายนั้น มีนามา เพียบ โอเค
ร้อยยางเหรอเนี่ย
โอ้ครับดูนักลอยยางครับของจริงโอ้โหสุดยอดเลย
เนี่ยทำเนี่ยน่าจอมเหลียว เนี่ย
นะครับ
นั่นก็ได้แหละเพราะข้างละจอมหลิวแล้ว
เทคนิคการลอยยางของน้านะครับ
ที่หมอนะน่าจอม
สุดยอด
หมอไหน
โอ้โห ไม่มีเครื่องนะครับเท้าล้วนๆนะถีบเท้าถีบล้วนๆ โอ้สุดยอดเลย
ได้กะ นี่ข้างครูนี่ของที่ว่า ที่มัน ตียปลอมของคน
กำลังตั้งอุปกรณ์กันแล้ว แป๊บนึงครับ
นะเกือบพุทธ2 เมตรพุทธ
เอาเลี้ยงหัวไปทุนอ่ะโอ้โหแม่นนะเว้ย
ที่จอมอีปอน่ะก็มี
นี่กี่เข้ากันผมมี M16
เดี๋ยว
เอาละครับนานาเขาเยอะมาแล้วครับฝั่งนู้นโอ้ดูเบลเลอร์
ขนมปังนอกก็มีนะบอย
คนเลอร์วิ่งขึ้นดอยมาแล้ว
ว่าขนมปังนอกก็มี
เลิศ
ดอ
เดี๋ยว
เดี๋ยวให้บอยลงครับ
เพราะว่าปลาไม่มีตัว
ไอ้คลิปโอ้จมจม จมหมอจมหมอหมอจม
ดึงกำเดียวที่
จม
บอได้นี่ทีเศร้านะ
ไส้เดือนเนี่ย
จม
ฮะไส้เดือน
นี่ครับ น้าบอย
ปลานั่นแหละ
กำลังจะเซตฮุกแล้ว
บอยกำลังจะวัดนะครับ เขาเก็บกัน10 บาทดันให้50ครับ
ขนาดไส้เดือนยัง
บางยังลำปาง
นี่ครับเก็บคัน10 บาทครับน้าบอยจ่ายไป50เลย
เที่ยวไว้นักนะ
3 คัน ตังพี่หมอครับ
ตังกำลังจะว่าตัง
นี้กับข้าวตอนเช้านะครับของเรา
นี่ โอ
บาทนะครับ
พี่น้อยนะครับโอ้
20 บาทนะครับ
้ โอเคครับโอ้โหดูน้ำหางครับ
ตับไก่กับหมูทอด
ปลา
น้ำหางครับ
ดินร้อยตัว
น่าจะชะโดหรือเปล่าพี่
เดี๋ยว
ตัวอะไรวะบอย
ชะโดหรือเปล่า
ปลาดินมันลอยอยู่ข้างยาฮะเนี่ย
ไม่รู้ต้อง เอาแบงค์50มาดู
โอ
อาบอย้ มันเป็นตัวอะไรวะ
เดี๋ยวต้องเอาตัวให้ได้ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ท่าทรายห้างฉัตรนะครับ โอ้โห บอกกว้างขวาง หมายสวยมาก เดี๋ยวเราจะมาลองลงดูนะครับ ลงมาพี่ เอาเข้าต่อกะ โอ้ เข้าต่อนะครับ งอก เออ รู้ล่ะเออเสียดายนะ โอ้เข้าต่อหวัน คันไปแล้ว ถึงคันแล้วครับ ถึงคันแล้วนะครับ อะไรเอ่ยโดนไหมอยู่ครับอยู่ครับอยู่ครับเข้าข้างพี่เข้าข้าง ออกมาแล้วโอ้เพียแต่เพียแต่โอ้เพียแต่ครับเพียแต่ครับ กาดำนะครับกาดำกาดำมาแล้วครับ กาดำไซส์สวยเลย
โอ้มาเบิด
โคเลย
เดี๋ยวที่มาดูนะ
โคแต่ปีโคแต่เข้าโคแล้ว กาดำมาแล้วครับ เข้าป่าโคนะครับ
เบิดตักแค่หน่อยนะลูก
ได้ครับ
เดี๋ยวได้มัน
เนี่ย
มาเบิดเลย เลยเบิด
เรียบร้อยครับผม
ต้องตอนแรกต้องตักก่อนครับเพราะว่าจะเอาไปลาบ
นี่ครับผมมาเริ่มเลย
น้อยโลกว่า
โลปลายนะครับอย่างนี้ครับผม
เกือบสองแล้วดิ
ยอดครับผม หมายท่าทรายนะครับ เจมบอยจัดไปแล้วครับหนึ่งดอก
สองได้หนึ่ง
อ๋อแกงโฮนะครับ ยอดเลย
นี่บอยได้ตะกี้ได้จะได้ปะเพี้ยอีก
หงครับเจ็บจอมหงเมื่อกี้
ทำผมอะไรนี่มันนั่งของตัวนี่กันนี่เดียวตัว
ครับ อ๋อครับ
จริงนะตะกี้มดนั้นเอาไปนะ
ครับ
กันนี่ มันจะมัดเอาเซฟมัดนิ่มนะแต่มันจะมีตัวใหญ่ว่ะของหัวนะ มันสวยเลย
เจ็บหนึ่งครับปลาสร้อยนะครับโอเค โอครับตัวนี้ผมยอกครับ42ครับผมขอบคุณครับแกงโฮเลิฟเลยนะครับผมฝากด้วยนะครับสองฟ้าสำหรับหมายธรรมชาติท่าทราย ยอกครับผมตุยต่อครับโอเคครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ น้อยโดนแล้วครับ น้อยโดนแล้วครับโอ้โหดู action คันสวยมากครับ นะฮะเก็บร่มกันครับ ใจเย็นครับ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  เอาแล้ว เดี๋ยวเนอะเดี๋ยวเนอะ
ไปก่อนกันนี่นะกันนี่
อย่าใจเย็นเอาขึ้นกันบ่ครับ ขึ้นกันบ่เดี๋ยว
เดี๋ยวมันกล้องพูด
เออกล้องกันบ่
โอเคเดี๋ยว
โอเครู้กันเนาะ
เปียแอบพูด
เดี๋ยว
เดี๋ยวไปยังพูด
โอเคครับโอเค โอเคครับ สวยครับสวยครับโอ้โหดูคัน ชั่นสวยมาก ตายังไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยว จุกันนะครับ จุกัน แกงโฮอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวที่เราจุกัน โอ้ใจเย็นครับใจเย็นครับมาแล้วครับ โอเคครับผมมาแล้วครับผมลากขึ้นบกก่อนนะครับ นี่นะครับนี่นะครับ เลิฟเลยแกงโฮนะครับฝากด้วยนะครับหมายท่าทรายนะครับขอบคุณครับ
ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ตรงนี้
ตัวนี้ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่
ตัวเจ้าเดียวตัวแรกอ่ะ
ตัวนี้ใหญ่
ระเบิดตักพุดตักพุดตักพุด
มา เดี๋ยว ดื้อมากนะครับ
ขึ้นปุ๊บตักเลยนะเบิดเร็วเร็ว
ครับ โอ้มุด เดี๋ยวจะเข้าต่อเว้ย ใหญ่โอ้แข็งแรงมาก เดี๋ยวปิดเดี๋ยวโอ้โหเรียบร้อยครับ โอ้โหเรียบร้อยจาน ยอดเลยนะครับ ไซส์ โลปลาย
ข้างหลังเลยเบิร์ดยกไปข้างหลัง ยกไปข้างหลังเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวมา
ข้างหลัง
โอเค นี่นะครับปลอดภัยก่อน โอเค เป็นปากบนนะครับ ถูกต้องตามกฎกติกา
ครึ่งวันนะครับกับบรรยากาศบ่อ ดูทราย ครึ่งวันนะครับวันนี้ 150 บาท
บรรยากาศสวยงาม
วันนี้เราไปที่แพร่มาตั้งแต่เช้าปลาไม่ค่อยกิน ก็เลยตัดสินใจมาที่นี่คันละ150 บาท ครึ่งวันต่อคันนะครับ ปลาก็มีหลากหลายปลาเลย
ดูผลงานวันนี้นะครับ
วันนี้ได้ใช้เหยื่อของ น้องแกงโฮะ
เบิร์ดนะครับแกงโฮนะครับ
น้องเบิร์ดนะครับเหยื่อดีมากจริงจับเหยื่อไวมากวันนี้เทคนิคที่นี่ก็ตกง่ายๆครับ balance นะครับผมตก balance เป็นจังหวะครับดูหลายๆตัวครับดูปลาสวยๆนั่นนะครับตัวใหญ่ๆนั่นเลยพอครับพอวันนี้สนุกสนานก่อนแข่งพรุ่งนี้บ้านส้ม8 5 หมื่น
โอเคครับ
แล้วเจอกันใหม่ครับ
ครับ
ได้แล้วหมอได้แล้ว